คำศัพท์หนึ่งคำวันนี้สำหรับคริปโตคือการขายหมู มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามคำศัพท์คำหนึ่งเรื่องของการขายหมูนะครับ อันนี้เป็นศัพท์ของคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับ แล้วก็ศัพท์ในการเล่นสินทรัพย์นะครับ การขายหมูคืออะไร พอพูดคำนี้คนส่วนใหญ่จะนึกภาพว่าการขายหมูเหมือนกับว่าแม่ค้าพ่อค้าที่ขายตามตลาดสดใช่ไหมนะครับ ตามกาดนัดตามตลาดต่างๆนะครับ ตามห้าง นะครับ แล้วก็ มีการขายหมูออกมานะครับ แต่ในศัพท์ของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไม่ใช่นะครับ มันเป็นการเขาเรียกว่า ขายแบบขาดทุน นะครับ ขายแบบขาดทุนเราก็พอรู้อยู่แล้วนะครับว่าเมื่อ เราตั้งใจที่จะขายที่ราคาหนึ่งนะครับ ราคามันไปไม่ได้ ในขณะนั้นที่เราต้องการที่จะให้ไปใช่ไหมครับ แล้วผลปรากฏว่า เราทนต่อไปไม่ได้ในราคานี้เราก็เลยขายแบบขาดทุน นะครับ อันเนี้ยเลยเป็นคำศัพท์ว่า เป็นการขายหมูนะครับ ดังนั้นการขายหมูเนี่ยเกิดขึ้น บ่อยครั้งเลยนะครับสำหรับ เม่านะครับ เดี๋ยวเราจะไป พูดคำศัพท์คำว่าเม่าเนาะนะครับ ดังนั้น โดยเฉพาะคำว่าเม่ามือใหม่นะครับ คือไม่รู้ว่าตลาดเนี่ย มันไอความผันผวนของเหรียญมันเป็นยังไงนะครับ ไปซื้อบนยอดดอยบ้าง นะครับ หรือไม่ก็ อยู่ระหว่างดอยนะครับ แต่ไม่ได้ราคาที่ดี นะครับ แล้วเสร็จแล้วพอ ใช้จังหวะในการเข้าออกไม่ดี ก็เลยกลายเป็นขาดทุนนั่นเองนะครับ ดังนั้นขายหมูเนี่ยเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณรู้จักสินทรัพย์ตัวนั้นดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ส่วนใหญ่คนขายหมูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนที่ มีประสบการณ์ เหรียญนะครับ น้อยด้วยนะครับ รวมถึงเป็นมือใหม่นะครับ เรื่องของประสบการณ์เหรียญเนี่ยน้อยใช่นะครับ เป็นเพราะว่าศึกษาเหรียญตัวนั้นมาไม่พอนะครับ เลยทำให้ บางจังหวะเนี่ยเกิดการขายหมูนะครับ มีเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นบ่อยมากนะครับ ผมยกตัวอย่างเหรียญง่ายๆ พวกเหรียญต้นน้ำละกัน หนึ่งในนั้นคือชิบะนะครับ จากประสบการณ์ใน ห้องเรียนนะครับ แล้วก็บรรดาสมาชิกในกลุ่ม LINE เนี่ย ก็มีขายหมูบ่อยนะครับ เพราะคิดว่า ใน ช่วงเวลาของปี 2022 จะไม่มีสงครามใช่ไหมชิบะน่าจะขึ้นอย่างน้อยนะครับ คือกลางปีนะครับ ผลปรากฏว่า ราคามันไม่ขึ้น และราคามันค่อยๆซึมลงตาม Bitcoin กับ Ethereum นะครับ จากไปประมาณที่ 0.4 ตัว 8,800 ใช่ไหมนะครับเราก็ร่วงลงมาเหลือ0 5ตัวนะครับบางคนก็ต้องตัดสินใจพอเวลาซื้อไปราคาที่มันสูงแล้วนะครับคือ0 4ตัวเนี่ยประมาณสัก 2,000 3,000 4,000 5,000 คือราคาที่สูงแล้ว นะครับผลปรากฏว่า ขายออกไม่ทันนะครับก็คิดว่าราคามันจะอยู่แค่นี้ นะครับคือลงก็ลงสุดเท่านี้แล้วก็เลยไม่ได้ขายอันนี้เป็นกรณีแรกของชิบะ และอย่างที่2นะครับคือคนคาดหวังกระแส ของโรบินฮูดนะครับ คือว่าคิดว่าราคาของโรบินฮูดราคามันต้องไปผลปรากฏว่า พอ list เข้ากระดานเทรดโรบินฮูดนะครับราคามัน up ขึ้นมานิดเดียวเองนะครับแล้วมันก็ร่วงลงไปหลังจากนั้นราคาก็ค่อยๆซึมลงอีกเพราะสภาวะสงครามนะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นสภาวะปกติราคามันไปแล้วล่ะนะครับอันนี้แหละทำให้หลายคนนะครับเกิดการขาดทุนอย่างรุนแรงเลยนะครับในการซื้อในการทำกำไรนั่นเอง ปีนี้คาดเดายากนะครับขนาด Luna Classic เนี่ยในจังหวะบางจังหวะที่มันกำลังฟื้นคืนชีพเนี่ย คนบางคนขายหมูเลยนะครับเพราะว่า คิดว่าราคามันจะไปต่อเมื่อมันมีการอัปเกรดในตัวของกระดานนะครับ ในช่วงหนึ่งประมาณเดือนมิถุนายนมั้งนะครับหรือเดือนพฤษภาคมนะครับมีการอัปเกรดในกระดาน Binace นะครับและกระดานอื่นๆใช่ไหมนะครับผลปรากฏว่าคนคิดว่าพออัปเกรดเสร็จราคามันต้องไปนะครับแต่ราคามันไม่ไปนะครับราคาที่มีการซื้อขายอยู่ตอนนั้นคือประมาณ 1,800 ที่มันสูงสุดละและมันค่อยๆซึมลงจนเหลือ0 4ตัวที่ประมาณ 5,000 4,000 นะครับก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยอยู่ในช่วงวิตกนะครับว่า Luna Classic เนี่ยมันไปต่อหรือเปล่าเพราะมัน ได้รับชมข่าวทุกวันทั้งข่าวร้ายทั้งข่าวดีราคาก็ไม่ไปสักทีรวมถึงสภาวะสงครามที่ทำให้เราเห็นเหรียญอื่นๆเนี่ยมันไม่ไป Luna Classic ไปไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนก็คิดว่าราคาไปไม่ได้ต่อก็เลยจัดแจง เทขายนะครับเพื่อจะมาซื้อในราคาที่ถูก นะครับแต่บางคนไม่คิดอย่างนั้นดินะครับขับมาซื้อในราคาที่ถูกไม่ยอมขายนะครับ ก็เลยทำการขายตัวไอ้พอร์ตที่ลงทุนตอนสูงๆไปนะครับเราไปลงทุนตัวอื่นก่อน พอราคา Luna Classic กลับมาก็ค่อยซื้อนะครับดังนั้นอาการขายหมูเนี่ย เกิดขึ้น ได้ทุกที่ทุกเวลาได้ตลอดเลยทั้งมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์นะครับ ฉะนั้นวิธีแก้ในการขายหมูของคุณ คุณต้องศึกษาเหรียญนั้นให้ดีก่อนนะครับและทำความเข้าใจของมันนะครับบางคน รู้แค่กระแสของ LUNA Classic นะครับว่ามันจะถึง1ดอล นะครับ มันจะถึง120ดอลนะครับมันต้องถึง1บาท นะครับแต่ไม่ได้ดูว่าขั้นตอนที่มันจะไปถึง1ดอล1บาท มันมีอะไรบ้างนะครับก็ หลายคนก็คิดว่าความกาวอย่างเดียวก็ถูกนะครับความกาวมันก็อาจจะทำให้ราคาไปถึงก็ได้ นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าในตอนนั้นวาฬต้องการจะเล่นอะไรอุปทานหมุนเวียนเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะบางทีเนี่ยราคามันถูกปั่นไม่ใช่จากอุปทานที่ มันเยอะที่สุดนะครับแต่มันเป็นอุปทานหมุนเวียนนั่นเอง นั้น ก็สิ่งนี้นะครับก็เป็นบทเรียนเหมือนกันคือ สิ่งที่แก้ในการขายหมูที่ดีที่สุดคือ การศึกษาเหรียญนั้นจริงๆนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างชิบะนะครับ คุณศึกษามาแล้วนะครับแล้วคุณคิดว่าราคามันจะไปต่อเนี่ย แบบสมน้ำสมเนื้อแล้วคุณอยากจะรวยกับมันจริงๆหลายคนคิดว่าปีนี้ลงทุนถ้าไม่มีสงครามนะ รวยแน่นอน แต่ไม่ใช่ครับคุณต้องดูแผน โปรเจกต์นะครับและอุปทานของมันใช่ไหม มันก็จะมีหลายองค์ประกอบ อย่างอุปทานของมันก็เผาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ได้เยอะพอที่จะทำให้ราคาเนี่ยอัพขึ้นไปได้ นะครับก็เลยทำให้ราคาอยู่ที่เดิมรวมถึงโปรเจกต์ Metaverse เนี่ยคุณลองคิดดูว่า โปรเจกต์ของชิบะนะครับถ้าเกิดคุณศึกษา Metaverse จริงๆนะครับมันเป็นโปรเจกต์ชั้นดีเลยนะครับพวกกราฟิกนะครับแล้วลูกเล่นอ่ะผมเชื่อมากว่าในแผนตอนนี้ดีกว่า Sand นะครับในตอนนี้นะดีกว่า Sand ในตอนนี้แน่นอนแต่ผลปรากฏว่า Metaverse ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายปีเลยนะครับ ฉะนั้น หวังรวยจากการกล่าวใช่ไหมนะครับเราก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่หวังนะครับเพราะว่า มันก็ไปตาม อุปทานนะครับมันไปตามโปรเจกต์ของมันนะครับที่เหลือคือความกาวของตัวมันโดยเฉพาะ นะครับ มาอีกเหรียญคือ LUNA Classic นะครับเรายกตัวอย่าง2เหรียญง่ายๆนะครับ LUNA Classic เนี่ย นะครับผมบอกเลยว่าถ้าศึกษาจริงๆง่าย นะครับแต่คนหลายคนไม่ได้โฟกัส ที่ราคามันจะกลับไป119ดอล นะครับฉะนั้นคุณก็ดูว่า119ดอลมันมีโปรเจกต์อะไรข้างหน้านะครับแล้วก็โปรเจกต์ของมันจะตรงกับ กระแสหรือเปล่านะครับอย่างชิบะใช่ไหม Metaverse เนี่ยใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเกิดคุณดูอย่าง LUNA Classic ดีๆเนี่ย โอ้โหเหรียญนะ มันก็เป็นเหรียญกึ่งเหรียญมีมใช่ไหมครับแต่มันมีแผนเรื่องของการเผาชัดเจนนะครับให้คนมาช่วยเผาเราก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ก็เรียกว่า burn 1.2% tax นะครับเราก็ มีเรื่องของการ stake นะครับ ซึ่งชิบะเนี่ยการ stake ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ นะครับไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับการ การ burn การ stake นะครับ REPEG นะครับ คุณก็จะเห็นขั้นตอนของมันเลยนะครับ มันก็จะแจ้งไว้ตั้งแต่ประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วแหละ นะครับ แล้วคุณก็ค่อยตามกระแสนะครับ ตามดูมัน แล้วโปรเจกต์ที่อยู่ในอนาคตมันก็บอกแล้วว่ามันจะมี DApp NFT แล้วก็ GameFi นะครับ ส่วน Metaverse จะทีหลัง เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า Metaverse มันไม่ไปต่อ ดังนั้นคุณดูแผนดูโครงสร้างของเหรียญนะครับว่ามันตอบโจทย์กับแผนกับโปรเจกต์ที่จะเกิดในอนาคตหรือเปล่า ถ้าโปรเจกต์มันตรงกับกระแสที่จะเกิดในอนาคต คุณจะได้ใช้เงินเร็ว ผมพูดประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณจะแบบถือแบบไม่คิดอะไรมีเงินเย็นถือยาวๆได้ อันนั้นโอเค นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ มีไม่พร้อมขนาดนั้นนะครับ แล้วคุณจะต้องเอาเงินบางส่วน มาใช้ในการทำกำไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุณต้องจัดสรร แผนของเหรียญให้ดีๆ ไม่งั้นคุณจะขายหมูนะครับ ขายหมูแบบขาดทุนนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขาดทุน เพราะว่า ไม่ได้วางแผน จำนวนเงิน กับ โปรเจกต์ของเหรียญให้ดีนะครับ ว่าการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นต่อไปอย่างไรในอนาคต เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ เรามีกลุ่ม LUNA ด้วย มีกลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Cryptocurrency นะครับ โดยเฉพาะ LUNA Classic TERRA นะครับ จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับ Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin Moon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน